สุวรรณมิคชาดกว่าด้วยเนื้อติดบ่วงนายพรานพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันทรงปรารภกุลธิดาคนหนึ่งในกรุงสาวัตถีจึงตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าวิกแกมเรมหามิกดังนี้ ได้ยินว่านางนั้นเป็นธิดาของสกุลอุปัฏฐากแห่งพระอัครสาวกทั้งสองในกรุงสาวัตถีเป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใส นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สมบูรณ์ด้วยมารยาทเป็นผู้ฉลาดยินดียิ่งในบุญมีทานเป็นต้น ตระกูลบุคคลมิจฉาทิฏฐิอื่นที่มีชาติเสมอกันในนครสาวัตถีนั้นแลได้มาขอนางนั้น ลำดับนั้นบิดามารดาของนางกล่าวว่าธิดาของเรามีศรัทธาเลื่อมใสนับถือพระรัตนตรัยยินดียิ่งในการบุญมีทานเป็นต้นท่านทั้งหลายเป็นมิจฉาทิฏฐิจักไม่ให้ธิดาของเราแม้นี้ให้ทานฟังธรรมไปวิหารรักษาศีล หรือทำอุโบสถกรรมตามความชอบใจเราจะไม่ให้ท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายจงสู่ขอเอานางกุมาริกาจากตระกูลมิจฉาทิฏฐิที่เหมือนกับตนเถิด ชนที่มาขอเหล่านั้นถูกบิดามารดาของนางกุมาริกานั้นบอกคืนแล้วจึงกล่าวว่าธิดาของท่านทั้งหลายไปเรือนของพวกเราแล้วจงกระทำกิจทั้งปวงตามความประสงค์เถิดพวกเราจักไม่ห้ามขอท่านจงให้ธิดานั้นแก่พวกเราเถิด ผู้อันบิดามารดาของนางกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นท่านทั้งหลายจงเอาไปเถิดเมื่อถึงฤกษ์ดีจึงกระทำมงคลพิธีแล้วนำนางไปเรือนของตนนางกุลธิดานั้นได้เป็นผู้เพียบพร้อมด้วยความประพฤติและมารยาทมีสามีเป็นดังเทวดา วัดปฏิบัติสำหรับพ่อผัวแม่ผัวและสามีย่อมเป็นอันทำแล้วอย่างครบถ้วน วันหนึ่งนางกล่าวกับสามีว่าข้าแต่ลูกเจ้าดิฉันปรารถนาจะให้ทานแก่พระเถระประจำสกุลของพวกเราสามีกล่าวว่าดีละนางผู้เจริญเธอจงให้ทานตามอัธยาศัยเถิดนางจึงให้นิมนต์พระเถระทั้งสองมาแล้วกระทำสักการะใหญ่ ให้ฉันโภชนะอันประณีตแล้วนิมนต์ให้นั่งณส่วนข้างหนึ่งกล่าวว่าท่านผู้เจริญตระกูลนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิไม่มีศรัทธาไม่รู้คุณของพระรัตนตรัยข้าแต่พระคุณเจ้าทั้งหลายดังดิฉันขอโอกาส ขอพระคุณเจ้าทั้งหลายจงรับภิกษาหารในที่นี้แหละจนกว่าตระกูลนี้จะรู้คุณของพระรัตนตรัย พระเถระทั้งหลายรับนิมนต์แล้วฉันเป็นประจำอยู่ในตระกูลนั้นนางกล่าวกับสามีอีกว่าข้าแต่ลูกเจ้าพระเถระทั้งหลายมาเป็นประจำณตระกูลนี้เพราะเหตุไรท่านจึงไม่ไปดูพระเถระเล่าสามีกล่าวว่าเราจักไปดู วันรุ่งขึ้นนางจึงบอกแก่สามีนั้นในตอนพระเถระทั้งหลายทำภัตกิจเสร็จแล้วสามีของนางนั้นเข้าไปหาแล้วทำปฏิสันถานกับพระเถระทั้งหลายแล้วนั่งณส่วนข้างหนึ่งลำดับนั้น พระธรรมเสนาบดีจึงกล่าวธรรมกถาแก่สามีของนางนั้นเขาเลื่อมใสในธรรมกถาและอิริยาบถของพระเถระตั้งแต่นั้นจึงให้ปูลาดอาสนะเพื่อพระเถระทั้งหลายกรองน้ำดื่มฟังธรรมกถาในระหว่างพัดในการต่อมา มิจฉาทิฏฐิของเขาก็ทำลายไป อยู่มาวันหนึ่งพระเถระเมื่อกล่าวธรรมกถาแก่สามีภรรยาแม้ทั้งสองนั้นจึงประกาศสัจจะสี่ในเวลาจบสัจจะสามีภรรยาทั้งสองดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลจำเดิมแต่นั้นมาชนแม้ทั้งหมดมีบิดามารดาของเขาเป็นต้น จนชั้นที่สุดแม้ทาสและกรรมกรได้ทำลายมิจฉาทิฏฐิเกิดเป็นผู้นับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ อยู่มาวันหนึ่งนางทาริกานั้นกล่าวกับสามีว่าข้าแต่ลูกเจ้าดิฉันจะประโยชน์อะไรด้วยการอยู่ครองเรือนดิฉันปรารถนาจะบวชสามีนั้นกล่าวว่าดีละนางผู้เจริญแม้ฉันก็จักบวชแล้วนำภรรยานั้นไปยังสำนักภิกษุณี ด้วยบริวารมากมายให้บวชแล้วฝ่ายตนเองก็เข้าไปเฝ้าพระศาสดาทูลขอบรรพชาพระศาสดาให้บรรพชาอุปสมบทแล้วเธอแม้ทั้งสองเจริญวิปัสสนาไม่นานนัก ก็ได้บรรลุพระอรหันต์ อยู่มาวันหนึ่งภิกษุทั้งหลายประชุมสนทนากันในโรงธรรมสภาว่าอาวุโสทั้งหลายภิกษุสาวชื่อโน้นเกิดเป็นปัจจัยแก่ตนและแก่สามีแม้ตนบวชแล้วบรรลุพระอรหันต์ก็ให้สามีแม้นั้นบรรลุด้วย พระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไรเมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลให้ทรงทราบแล้วจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายนางภิกษุณีนี้จะได้ปลดเปลื้องสามีจากบ่วง คือราคะในบัดนี้เท่านั้นก็หามิได้ก่อนแม้ในการก่อนนางภิกษุณีนี้ก็ได้ปลดเปลื้องโบราณกบัณฑิตทั้งหลายจากบ่วงคือมรณะแล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสีพระโพธิสัตว์ได้บังเกิดในกำเนิดมฤคเจริญวัยแล้วเป็นผู้มีรูปงามน่ารักใคร่น่าดูมีผิวพรรณเหมือนทอง ประกอบด้วยเท้าหน้าและเท้าหลังประหนึ่งกระทำบริกรรมย้อมด้วยน้ำครั่งเขาเช่นกับพวงเงินในตาทั้งสองมีส่วนเปรียบด้วยก้อนแก้วมณีและหางประดุจกลุ่มผ้ากำพล ฝ่ายภรรยาของเนื้อนั้นก็เป็นนางเนื้อสาวมีรูปงามน่ารักเนื้อทั้งสองนั้นอยู่ร่วมกันด้วยความพร้อมเพรียงมีเนื้ออันงดงามตระการตาแปดหมื่นตัวคอยอุปัฏฐากบำรุงพระโพธิสัตว์อยู่ ในการนั้นพวกพรานฆ่าเนื้อทั้งหลายและดักบ่วง อยู่มาวันหนึ่งพระโพธิสัตว์เดินไปข้างหน้าเนื้อทั้งหลายเท้าติดบ่วงจึงดึงเท้ามาด้วยคิดว่าจักทำบ่วงนั้นให้ขาดหนังจึงขาดเมื่อดึงเท้ามาอีกเนื้อขาดเอ็นขาดบ่วงได้รัดจนจดถึงกระดูกพระโพธิสัตว์นั้น เมื่อไม่อาจทำบ่วงให้ขาดก็สะดุ้งกลัวต่อมรณภัยจึงร้องบอกให้รู้ว่าติดบ่วงหมู่เนื้อได้ฟังดังนั้นก็กลัวจึงพากันหนีไป ส่วนภรรยาของพระโพธิสัตว์นั้นหนีไปแล้วแลดูในระหว่างพวกเนื้อไม่เห็นพระโพธิสัตว์นั้นคิดว่าภัยนี้คงจักเกิดแก่สามีที่รักของเราจึงรีบไปยังสำนักของพระโพธิสัตว์นั้นร้องไห้มีหน้านองด้วยน้ำตากล่าวว่า ข้าแต่สามีท่านเป็นผู้มีกำลังมากท่านจักไม่อาจทนบ่วงนี้หรือท่านจงรวบรวมกำลังทำบ่วงนั้นให้ขาดเมื่อจะยังความอุตสาหะให้เกิดแก่พระโพธิสัตว์นั้นจึงกล่าวคาถาที่หนึ่งว่าข้าแต่เนื้อผู้มีกำลังมาก ท่านจงพยายามดึงบ่วงออกข้าแต่ท่านผู้มีเท้าดุจทองคำท่านจงพยายามดึงบ่วงที่ติดแน่นให้ขาดออกฉันผู้เดียวเว้นท่านเสียจะไม่รื่นรมอยู่ในป่าเนื้อได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวคาถาที่สองว่าฉันพยายามดึงอยู่ แต่ไม่สามารถทำบ่วงให้ขาดได้ฉันเอาเท้าตะกุยแผ่นดินด้วยกำลังแรงบ่วงติดแน่นเหลือเกินจึงบาดเท้าฉัน ลำดับนั้นนางเนื้อจึงกล่าวกับเนื้อนั้นว่าข้าแต่สามีท่านอย่ากลัวเลยดิฉันจะอ้อนวอนนายพรานตามกำลังของตนจักนำชีวิตมาเพื่อท่านถ้าดิฉันเมื่ออ้อนวอนจักอาจเป็นไปได้ ดิฉันจักให้แม้ชีวิตของดิฉันแล้วนำเอาชีวิตมาเพื่อท่านแล้วปลอบโยนพระมหาสัตว์ให้เบาใจ แล้วได้ยืนชิดพระโพธิสัตว์ผู้มีตัวอาบด้วยโลหิต ฝ่ายนายพรานถือดาบและหอกเดินมาดุจไฟลุกติดกับนางเนื้อเห็นนายพรานนั้นแล้วปลอบโยนพระโพธิสัตว์นั้นว่าข้าแต่สามีนายพรานเนื้อกำลังมาดิฉันจักกระทำตามกำลังของตนท่านอย่ากลัว แล้วเดินสวนทางต่อนายพรานแล้วถอยไปยืนณส่วนข้างหนึ่งไหว้นายพรานนั้นแล้วกล่าวคุณสมบัติของพระโพธิสัตว์ว่าข้าแต่นายสามีของข้าพเจ้ามีผิวพรรณดุจทองคำสมบูรณ์ด้วยศีลและอาจารย์มารยาท เป็นราชาของหมู่เนื้อแปดหมื่นตัว เมื่อพระยาเนื้อยังคงยืนอยู่นั่นแล เมื่อจะขอให้ฆ่าตนจึงกล่าวคาถาที่สามว่าข้าแต่นายพรานท่านจงปูใบไม้ลงจงชักดาบออกจงฆ่าข้าพเจ้าก่อนแล้วจึงฆ่าพระยาเนื้อต่อภายหลัง อัฏฐภาคนายพรานได้ฟังดังนั้นจึงคิดว่าคนที่เป็นมนุษย์ยังไม่ให้ชีวิตตนเพื่อประโยชน์แก่สามีได้เลยนางเนื้อนี้เป็นสัตว์เดรัจฉานยังบริจาคชีวิตได้ทั้งยังกล่าวเป็นภาษามนุษย์ด้วยเสียงอันไพเราะวันนี้ เราจะให้ชีวิตของสามีแห่งนางเนื้อนี้และชีวิตของนางเนื้อนี้ด้วยครั้นคิดชะนี้แล้วก็มีจิตเลื่อมใสจึงกล่าวคาถาที่สี่ว่าเราไม่เคยได้ยินได้ฟังหรือได้เห็นเนื้อที่พูดภาษามนุษย์ได้ แน่นางผู้มีหน้าอันเจริญตัวท่านและพระยาเนื้อนี้จงเป็นสุขเถิด นายพรานผู้เป็นบัณฑิตฉลาดในอุบายเรียกนางเนื้อนั้นว่าพระเตเทแน่นางผู้มีหน้าอันเจริญด้วยประการฉนี้แล้วปลอบโยนนางเนื้อนั้นอีกว่าท่านแม้ทั้งสองคือตัวท่านและพระยาเนื้อนี้จงเป็นผู้มีความสุข ปราศจากทุกข์เถิดแล้วได้ไปยังสำนักของพระโพธิสัตว์เอามีดตัดบ่วงที่หนังค่อยๆนำบ่วงที่ติดเท้าออกแล้วเอาเอ็นปิดเอ็นเอาเนื้อปิดเนื้อเอาหนังปิดหนังแล้วเอามือบีบนวดเท้า ด้วยอานุภาพบารมีที่พระโพธิสัตว์ได้บำเพ็ญมาด้วยอานุภาพแห่งเมตตาจิตของนายพรานและด้วยอานุภาพมิตรธรรมของนางเนื้อบันดาลให้เอ็นเนื้อและหนังติดกับเอ็นเนื้อหนังในขณะนั้นทันทีฝ่ายพระโพธิสัตว์มีความสุข ปราศจากทุกข์ได้ยืนอยู่นางเนื้อเห็นพระโพธิสัตว์มีความสุขสบายจึงเกิดความโสมนัสเมื่อจะกระทำอนุโมทนาแก่นายพรานจึงกล่าวคาถาที่ห้าว่าข้าแต่นายพรานวันนี้ข้าพเจ้าเห็นพระยาเนื้อหลุดพ้นมาได้ แล้วชื่นชมยินดีอยู่ชั้นใดขอให้ท่านพร้อมด้วยญาติทั้งปวงของท่านจงชื่นชมยินดีฉันนั้น พระโพธิสัตว์คิดว่านายพรานนี้เป็นที่พึ่งอาศัยของเราแม้เราก็ควรเป็นที่พึ่งอาศัยของนายพรานนี้บ้างจึงมอบก้อนแก้วมณีให้แก่นายพรานก้อนหนึ่งซึ่งตนได้พบในภาคพื้นที่เที่ยวหากินแล้วให้โอวาทแก่พรานนั้นว่า ดูก่อนสหายตั้งแต่นี้ไปท่านอย่าได้กระทำบาปมีปาณาติบาตเป็นต้นจงรวบรวมทรัพย์สมบัติเลี้ยงดูลูกเมียกระทำบุญมีทานและศีลเป็นต้นด้วยก้อนแก้วมณีนี้เถิดแล้วก็เข้าป่าไป พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วทรงประชุมชาดกว่านายพรานในครั้งนั้นได้เป็นพระฉันนะนางเนื้อได้เป็นภิกษุณีสาว ส่วนพระยาเนื้อได้เป็นเราตถาคตชนี้แลอรรถกถาสุวรรณมิคชาดกว่าด้วยเนื้อติดบ่วงนายพรานจบขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามฟังเรื่องราวในคลิปนี้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน รวมถึงย้อนกลับมาดูคลิปซ้ำอีกก็จักเป็นพระคุณและเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำอย่างหาที่สุดมิได้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านทุกทิวาราตรีกาลเทิน